สวัสดีค่ะ หลายคนเคยสงสัยใช่ไหมคะ ว่าจะซื้อทองทั้งทีซื้อทองที่ไหนดี วันนี้นะคะแตนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะแตนเชื่อว่าหลายคนเคยสงสัยหรือกำลังสงสัยนะคะว่าจะซื้อทองทั้งทีซื้อทองร้านไหนดี และร้านทองแต่ละร้านขายทองเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะว่าในการเข้าไปซื้อทองแต่ละครั้งนะคะ ราคาเริ่มแรกของการซื้อทองก็เกือบจะแตะ 1,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ ดังนั้นเราควรเลือกร้านทองที่มีความน่าเชื่อถือไว้ใจได้และไม่โกงลูกค้าค่ะโดยวันนี้นะคะแตนได้สรุปออกมาเป็น 4 ข้อในการเลือกพิจารณาเลือกร้านทองค่ะ ข้อแรกนะคะ เราควรเลือกร้านทองที่มีชื่อและที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจนนะคะ เพื่อที่ลูกค้านะคะจะได้ทำการเข้าไปเลือกชม เลือกซื้อหรือเข้าไปขายที่ร้านทองได้โดยตรงค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันการซื้อขายออนไลน์จะเป็นที่นิยมนะคะ ร้านทองก็สามารถหันมาขายออนไลน์ได้เช่นกัน แต่เนื่องด้วยร้านทองมีกฎหมายว่าด้วยฉลากของสคบคุ้มครองอยู่ทำให้ร้านทองจำเป็นที่จะต้องมีที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจนค่ะ ข้อ 2 นะคะ ควรเลือกร้านทองที่เป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำเนื่องจากการที่จะเป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำนั้นจะต้องผ่านกฎเกณฑ์หลาย ๆ อย่างนะคะ อีกทั้งจะต้องได้รับการรับรองจากร้านค้าที่เป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำอยู่แล้ว และต้องได้รับการพิจารณาอนุมัติจากคณะกรรมการของสมาคมค้าทองคำดังนั้นร้านทองที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมค้าทองคำนะคะ สามารถสร้างความเชื่อมั่นไว้ใจให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยเราสามารถเช็คได้ว่าร้านทองร้านไหนอยู่ในสมาชิกสมาคมค้าทองคำนะคะ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์สมาคมค้าทองคำที่ www.goldtrader.or.th นะคะ และก็ไปที่เกี่ยวกับสมาคมค่ะ จากนั้นไปที่ทำเนียบสมาชิก แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าร้านทองที่เราดูไว้อยู่ที่จังหวัดไหน อย่างกรณีร้านทองชัยพัฒน์ของเรานะคะ อยู่ที่ภาคเหนือ แล้วก็เลือกที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าห้างทองชัยพัฒน์นะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมค้าทองคำค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้จากสติกเกอร์ที่แสดงความเป็นสมาคมสมาชิกทองคำอยู่ที่แปะอยู่ที่หน้าร้านทองค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ ให้เลือกร้านทองที่มีลวดลายตรงตามความต้องการของลูกค้านะคะ โดยส่วนมากแล้วร้านทองทั่วไปส่วนใหญ่นะคะ จะมีลายมาตรฐานไว้ให้ลูกค้าเลือกชมอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ลายคดกิจ ลายโซ่ ลายผ่าหวาย หรือลายสี่เสาเป็นต้นนะคะ แต่ในร้านทองแต่ละร้านค่ะ ก็จะมีการเลือกสต็อก สินค้าทองที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นลายแฟชั่นต่างๆ ดังนั้นนะคะ ลูกค้าก็ต้องลองไปเลือกดูเลือกชมในร้านทองแต่ละร้านนะคะ ว่ามีสินค้ามากน้อยแค่ไหนตรงตามความต้องการของเราหรือไม่ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ ควรเลือกร้านทองที่มีราคาที่เหมาะสม โดยราคาที่เหมาะสมในที่นี้ หมายถึงราคาขายที่เหมาะสมที่ไม่คิดค่ากำเหน็จที่แพงเกินไป และราคารับซื้อที่เหมาะสม โดยการไม่กดราคาลูกค้านะคะ โดยเรื่องราคาทองเหล่านี้แตนจะนำมาพูดในคลิปต่อๆไปค่ะ โดยสรุป 4 ข้อในการเลือกพิจารณาร้านทองนะคะ ข้อแรกให้เลือกร้านทองที่มีชื่อร้านและที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจน ข้อที่ 2 ค่ะ ให้เลือกร้านทองที่เป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำข้อที่ 3 ให้เลือกร้านทองที่มีลวดลายตรงตามความต้องการ และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ ให้เลือกร้านทองที่มีราคาที่เหมาะสม แตนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และแตนก็ขอฝากกดติดตามเพจ Facebook ห้างทองชัยภัทรตรงข้ามตลาดร่วมใจ และก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์และ Subscribe YouTube ช่องซ้อแตนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ